แล้วพบกันใหม่ทุกคน
ごきげんよう。
นี่คือผลงานศิลปะความรุนแรงที่มาจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน อาจจะคุณไม่เคยได้ยินชื่อของมัน แต่คุณต้องเคยเห็นฉากที่มีระเบิดซ่อนอยู่ใต้กระโปรงนี้แน่นอน และผู้หญิงตรงหน้าก็ถูกเรียกว่าเป็นแม่บ้านที่แข็งแกร่งที่สุดในวงการอนิเมะ อย่ามองแค่รูปลักษณ์ที่หวานและดูเขินอายของเธอ แต่เมื่อเธอโกรธ แม้แต่ชายร่างใหญ่สูง สอง เมตร เธอก็สามารถจัดการได้ด้วยมือข้างเดียว แต่ในวันนั้นมีคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ได้ลักพาตัวคุณชายวัยเยาว์ของครอบครัว แม่บ้านเพื่อช่วยคุณชายของตน เธอท้าทายแก๊งอาชญากรรมทั้งกลุ่มด้วยตัวคนเดียว ในผับ เธอรู้สึกถึงการโจมตีของศัตรู เธอที่โกรธจัดบีบแก้วเหล้าแตกด้วยมือข้างเดียว คนในแก๊งเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิง จึงมีการเยาะเย้ยและพูดจาไม่สุภาพมากมาย แต่แม่บ้านในขณะนั้นเพียงแค่ยกร่มของเธอขึ้นอย่างช้าๆ งั้นก็ขอให้สนุกเต็มที่นะ
ださいまし。
ปืนที่ดัดแปลงจากร่ม กระสุนหนึ่งนัดทำให้คนที่ดูถูกเธอเหงื่อแตกพลั่ก ทุกคนรีบหยิบปืนออกมา กระสุนมากมายยิงไปที่สาวใช้พร้อมกัน สาวใช้กระโดดหมุนตัว เมื่อลงพื้นเธอเปิดร่ม กระสุนฉีกอากาศ ทำให้ร่มพังยับเยิน ในขณะที่มันเต็มไปด้วยรูปพรุน ทุกคนหยุดยิง แสดงให้เห็นถึงเสียงหัวเราะที่พอใจ แต่ในอีกวินาที ทุกคนกลับหัวเราะไม่ออก กระสุนทั้งหมดถูกกล่องในมือกันไว้ นี่คือพลังของสาวใช้ที่ใช้ความรุนแรง ให้โอกาสคุณแต่คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นสิ่งที่เหลือ ล้วนเป็นการสังหารของฉัน เวลายังไม่ผ่านไปหนึ่งนาที โรงเตี๊ยมกลายเป็นความยุ่งเหยิง ในขณะนั้นคุณชายก็ยืนขึ้น เขาไม่เคยคิดมาก่อน คนที่อ่อนโยนเช่นนี้ในชีวิตประจำวัน สาวใช้ที่ทำแต่การซักผ้าและทำอาหารทุกวัน แม้แต่การแข่งบิดข้อมือกับผู้หญิงที่อ่อนแอคนหนึ่งยังแพ้ กลับกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ฆ่าคนได้เหมือนบิดมดตาย และสำหรับท่านอื่น ฮ่าฮ่า ไม่ดีเลยที่สบตากัน รอแป๊บเดียวโตอย่าเพิ่งนะ ในช่วงวิกฤตนี้ ไหลเว่ยเดินไปจับตัวคุณชาย แต่สาวใช้บอกว่าจะไม่ทำร้ายคุณชายแม้แต่นิดเดียว ก็สามารถจัดการพวกเขาได้ ถือปืนกลก็คือการกวาดล้าง ยังจัดการกับลุงหกที่อยู่ข้างหลังให้กลายเป็นรังผึ้ง กระสุนปืนใหญ่ลูกหนึ่งพุ่งตรงไปที่ไหลเว่ยหนึ่งชิ้น ไหลเว่ยหมดสติ ไหลเว่ยรีบตื่นเถอะ ขณะที่สาวใช้จัดการกับคนของแก๊ง พวกเขาพาคุณชายหนีออกจากบาร์อย่างรวดเร็ว เผชิญหน้ากับการโจมตีของแก๊ง สาวใช้กลับไม่ตื่นตระหนกและทำความเคารพ ยังส่งของขวัญลาจากให้ทุกคนจากใต้กระโปรง นั่นคือทางลัดที่จะไปสวรรค์โดยตรง พร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่น เฮียดำขับรถออกจากสถานที่ที่มีปัญหา สาวใช้ในกองไฟใหญ่ปลอดภัยดี หมัดเดียวทำให้กระจกรถแตก หมัดเดียวทำให้กระจกรถแตก เธอแย่งรถคันหนึ่ง ไล่ตามคุณชายไปทันที เริ่มต้นการแข่งขันความเร็วและความตื่นเต้น เหยียบคันเร่งจนมิด ความเร็วพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตัวรถดูเหมือนจะเหลือเพียงเงา ใช้เวลาเพียง สอง วินาทีครึ่ง รถทั้งสองคันขนานกันในทันที แบล็กโก้รีบชักปืนออก ยิงไปไม่กี่นัดก็ทำให้สาวใช้ถอยออกไปชั่วคราว แต่กระสุนมีจำนวนจำกัดอยู่ดี วินาทีถัดไป สาวใช้ใช้ท่าที่สุดยอดทันที จับข้อมือของแบล็กโก้ดึงชายตัวใหญ่สองเมตรออกมาอย่างแรงแบล็กโก้พยายามสุดกำลังแต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากการจับได้เขาในขณะนี้หมดหวังอย่างสิ้นเชิงแต่ทันใดนั้นถังน้ำของรถที่สาวใช้ขับเกิดระเบิดรถเสียการควบคุมแบล็กโก้จึงโชคดีหลุดพ้นจากสัตว์ประหลาดนี้การต่อสู้ที่ดุเดือดของพวกเขาได้ถึงหูของราชินีอาวุธเพื่อชดใช้บุญคุณให้กับเฮียดำเธอได้เรียกกองทัพที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเธอต้องช่วยเฮียดำที่อยู่ในสถานการณ์ลำบากให้ได้ในขณะนั้นพวกเขายังคงหนีอย่างบ้าคลั่งในเมืองอาชญากรรมอีกครั้งที่พวกเขาผ่านซอยอย่างรวดเร็วอีกครั้งที่พวกเขาชนกันกลับไปที่ถนนใหญ่คิดว่าทำแบบนี้จะสามารถหลบหนีแม่บ้านได้อย่างเด็ดขาดไม่รู้ว่าแม่บ้านไปหารถมาได้จากที่ไหนกระโดดลงมาจากหลังคาโดยตรงรถทั้งสองคันชนกันและได้รับความเสียหายแม่บ้านยิงปืนหลายครั้งในอากาศจากนั้นรถก็พุ่งเข้าไปในร้านค้าข้างถนนรถของเฮียดำไม่ได้รับความเสียหายมากเริ่มต้นใหม่และหนีออกจากที่เกิดเหตุอีกครั้งแต่แม่บ้านก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเธอได้ยกแขนขึ้นและก้าวเดินไปอย่างมั่นใจไล่ตามพวกเขาไปด้วยความเร็วสูงดึงอาวุธออกจากตัวจากนั้นกระโดดไปข้างหน้าและเสียบอาวุธแน่นที่ตัวรถเธอมีท่าทางเหมือนเสือและหมาป่าไม่สามารถหยุดยั้งได้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เฮียดำก็ชักปืนลูกโม่ออกมาใช้คุณชายเป็นตัวประกันนี่ทำให้สาวใช้รู้สึกลำบากจริงๆคุณชายถ้าลำบากก็ไม่ทำกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถชักปืนคู่ ยิงปืนคู่แบบบ้าคลั่งแต่หลังคารถที่ทำจากวัสดุกันกระสุนไม่สามารถถูกเจาะได้รถถูกขับไปที่ท่าเรือแต่ในขณะนั้นเบรกกลับเสียอย่างกระทันหันชนเข้ากับตู้คอนเทนเนอร์อย่างแรงใต้แรงกระแทกเช่นนี้ทุกคนต่างก็หมดสติสาวใช้ถึงกับติดอยู่ที่ผนังเมื่อเฮียดำตื่นขึ้นมาเขาเห็นเพียงแค่รูใหญ่ที่เหลืออยู่บนกล่องทุกคนต่างก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจร่างกายของผู้หญิงคนนี้มีโครงสร้างอย่างไรกันแน่ขณะนี้เลวีก็ฟื้นขึ้นมาในที่สุดในฐานะที่เป็นหญิงสาวเวอร์ชั่นหยานชงอิงเธอต้องต่อสู้กับสาวใช้เพื่อชิงความเป็นหนึ่งมาดูกันว่าใครคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดเธอน่ารักจัง ต่างก็ถือปืนคู่เหมือนกันต่างก็ยิงแม่นเหมือนกันทั้งสองคนยิงกันอย่างดุเดือดบนแผงที่ตู้คอนเทนเนอร์หลังจากรอบแรกในที่สุดก็มีคนโดนก่อนไม่ต้องคิดเลยว่าเป็นไลเวส่วนสาวใช้ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดรอจังหวะไม่คิดว่าอีกกระบอกของเธอก็โดนด้วยทั้งสองคนปรับสภาพให้พร้อมเริ่มรอบถัดไปของการต่อสู้ส่วนเพื่อนๆก็คิดจะไปช่วยไลเวแต่เมื่อเห็นสนามรบที่มีประกายไฟกระจายก็จริงที่ในรถปลอดภัยกว่าภาพเปลี่ยนทั้งสองคนได้พันกันอยู่แล้วในบรรยากาศที่ตึงเครียดถึงตายก็ไม่ยอมแพ้ต่างก็ชี้ปืนไปที่หน้าอกของกันและกัน ช่วงเวลาที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ราชินีอาวุธมาถึงที่เกิดเหตุถึงตรงนี้ก็พอแต่สองคน ลูกน้องของเธอล้วนมาจากทหารประจำการไม่นานก็จับตัวจุดชนวนความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายได้ตอนนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องต่อสู้กันอีกแล้วแต่ในขณะนี้ที่พวกเธอเสียสติไปมีเพียงความคิดเดียวไม่ใช่เธอตายก็ฉันตายถ้าเป็นเช่นนี้
かん
อย่าเข้าใจผิดนะฉันไม่ได้ขอร้องพวกเธอ
お願いしてるんじゃないの。
แต่เป็นคำสั่งภายใต้การบีบบังคับของพี่สาวใหญ่ทั้งสองก็ไม่มีทางเลือกเวลาผ่านไปจนถึงรุ่งเช้าเฮียดำคืนตัวคุณชายให้กับสาวใช้เดิมทีคิดว่าฉากนี้จะจบลงที่นี่แต่แขนของไลเว่ถูกสาวใช้ยิงทำให้เธอไม่สามารถกลืนความโกรธนี้ลงได้เธอพูดไม่หยุดเหมือนแมลงวันข้างหูพี่สาวใหญ่เฮียดำที่อยู่ข้างๆไม่กลัวเรื่องใหญ่จึงเสนอว่านี่มันไม่ยากเลยให้โยนปืนทิ้งไปเลยใช้กำปั้นตัดสินว่าใครคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นก็ตัดสินแบบนี้เลย เชือกรองเท้าของเธอหลวม
避けてますわよ。
ถามกลับ ถอยกลับถามกลับ จริงๆแล้วการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงนั้นน่าดูที่สุดพวกเธอต่อยฉันหนึ่งทีฉันจะต่อยกลับสองทียังคงต่อยกันไปต่อยกันมาเป็นเวลาหลายสิบนาทีล็อกไม่เข้าใจการชื่นชมยังคิดว่าจะเข้าไปห้ามที่ได้กลับมาแน่นอนว่ามาจากการด่าของผู้หญิงสองคนไปให้พ้น ฉันรู้แล้วก็แบบนี้แหละหลังจากที่หัวหน้าได้สูบซิการ์ไปไม่รู้กี่มวนทั้งสองคนมีรอยฟกช้ำและหายใจหอบสุดท้ายใช้แรงที่เหลืออยู่ชกหมัดสุดท้ายเพื่อจบการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงที่แท้จริงนี้
はい。
เสร็จแล้ว เสมอ